บ่าวแอก็จะเอาเงินให้แม่เพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เนาะแม่ยกมือขึ้น
โดย บ่เป็นหยังก็ได้แม่เอ้ย
เออ
โดย เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวแอผ่านมาก็สิแวะมาหาแม่คือเก่าเนาะ โดย ก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอช้ยบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่บ้านหัวคำเนาะอยู่เมืองอุทุมพรเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีมีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีแม่เฒ่าคนหนึ่งว่าเพิ่นป่วย เป็นล่อยเป็นอัมพาตเนี่ยเนาะเพิ่นลุกบ่ได้ย่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ยังบ่ค่อยรู้รายละเอียดพอปานใดเนาะก็เห็นเพิ่น เล่าให้ฟังแหน่แล้วก็บ่าวแอก็สิไปถามความจริงจากเพิ่นแหน่ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเป็นอีหลีบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกับพร้อมบ่าวแอเลยเด้อ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็อยู่เฮือนเพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิขึ้นไปสอบถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้แม่เด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มันเฮือนแม่ เดี๋ยวสิเว้า อย่าเอามือได้อย่าเอามือได้
สบายดีสบายดีสบายดีแม่สบายดี
สบายดียกมือคืน
โดยสบายดีสบายดี โอ้ยเป็นจั่งใดแม่สบายดีอยู่แล้ววะ
สบายแล้วใช่ว่า
<laughs> อืม
ไปบ่ได้ย่างบ่ได้ใช่ว่า
เอ้ย ยับเข้าเพิ่นก็ได้อะ
ไปบ่ได้ย่างบ่ได้ใช่ว่า
แม่ชื่อหยังนี่แม่
นางแก้ว
เออแม่เฒ่าแก้วอายุเท่าใดแม่เฒ่า
นางแก้ว โอ้70ปลายได้
บ่70ปลายบ่อืม
75 76เลยได้
โดย บัดลูกสาวได้จ้ะชื่อหยังลูกเพิ่น
นางอันนั้นนางหมอ
นางหมอเนาะ
อายุ 30 ปลายปี30ลูกสาวน่ะ
อายุเท่าใดเอ่ย โดย
เอาก็ปินหนาไปพุทธิปินหนามยังมาหากู
<laughs> บัดทีนี้ อยู่กันสองคนนี่บ่
โดย
ได้ยินว่าเจ้าอั่นป่วยเป็นหยังแม่เฒ่า
จักมันเป็นผีชังแล้วบ่จัก
อืม
จักมันเป็น
อ๋อ เว้าดังๆได้อยู่บ่แม่เฒ่า
บ่ได้
<coughs> บ่ได้เนาะ ตาเจ้าเป็นหยังข้างซ้ายนะแม่
ข้างนี้นะ
แม่น
แม่เจาะออีกเป็นผี
เป็นผ
เออคือตาก็เห็นได้แต่ข้างเดียวบ่แม่ อืม นี่เห็นได้ยินเพิ่นเว้าว่าแม่เป็นร้อยเป็นหยังย่างบ่ได้นี่บ่
บ่ได้แล้ว
บ่ได้เลยบ่
อืม
อยู่กับลูกสาวสองคนนี่บ่แม่
อืม
ผัวเพิ่นก็บ่มีบ่
สามคนได้เนี่ย
บ่มีจักคน
มีลูกผู้เดียวเนี่ยบ่แม่
สามสองค่ะ
สองคน
สองบ่
อืม
ผู้หนึ่งไปทางไหนซะ
อยู่กรุงเทพ
โอ้ยจักไปที่ใดผู้หนึ่งก็ดีไปเลย
ไปเรื่อยๆบ่
อืม
แม่ย่างบ่ได้เลยบ่แม่
อืม
ย่างบ่ได้เลยเนาะ
อืม ยังบ่ได้ไปบ่เป็น
บัดทีนี้อยู่พากันกินข้าวกินน้ำจั่งใดซั้นแหน่
ผู้นั้นเลี้ยง
ซื้อกิน
ซื้อกินเนาะ
ซื้อกินเอ้ยน้องให้
มีไร่มีนาอยู่บ่เอื้อย
มีก็หวยกินหมดแล้ว
นี่
มีเนาะแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่
หึหึหึ
เฮ็ดบ่มีไผเฮ็ดบ่
บ่เฮ็ดจักเทื่อ
เฮ็ดจั่งใดซะเอาจั่งใดกินซะ
เอาขอกินหากิน เอ้ยน้องให้กิน
ให้น้องลูกหลานเอาให้
เออแม่เฒ่าเพิ่นก็เว้าบ่ดังปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
กิน อืม บ่ดังแล้ว พอ
บัดทีนี้มีอั่น เงินมีคำซื้อหื้อซื้อยาอยู่บ่แม่เฒ่า
บ่มีแล้ว
บ่มีเงินค้ำปัวตัวเองเลยบ่
อืม
เฮ็ดได้ซะอยู่ซุมื้อนี้น่ะบ่อยู่แบบล้าๆแบบนี้เลยบ่
อยู่ อยู่ชื่อชี้แหละ อยู่ไปแบบที่แล้ว
นี่ อะไร
โดยเนาะพี่น้องเนาะ คือหมู่ ลูกสาวนี่บ่ลูกก็คือลูกบ่ได้บ่แม่เฒ่า
เออ
เออ บัดเวลาเป็นไปถ่ายบงถ่ายเบานี่เด้ซะก็ลูกสาวพาไปบ่
อืม
เจ้าก็ยับเข้ามาพี่แหน่เออ เออ เจ้าก็ตอบแทนนั่นแม่เจ้าก็ได้เด้อ
ไม่ตอบเป็นแล้ว
เป็นหยัง
เว้าเป็น เถอะเป็นเจ้าหั่นนะ
อืม
ก็ประมาณนี้อะเนาะบ่งเพิ่นอยู่ก็อยู่สองแม่ลูกนี่เนาะ
โดย
แต่ ลูกเพิ่นอีกคนนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
เอ้า นี่เป็นยิ่งเร็วนี่
มีแต่ผู้เดียวนี่บ่
สองผู้หนึ่งก็ไปเลยๆจักไปทางใด
สอง
เออ
กรุงเทพบ่
ไปกรุงเทพเนาะ
จักไปกรุงเทพจักไปกรุงไทยแหละจักไปทางใด
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้นั้นน่ะ
แม่ยิ่งคือกัน
ยิง
หญิงคือกัน
น้องผู้นี้
ไปแล้วบ่มาบ่หรือจั่งใด
มายังไม่ได้มา
บ่ได้มาจากเทื่อ
ยังบ่มา แต่เพิ่นก็ ฝากเงินฝากคำมาซื้อหื้อซื้อยาอยู่บ่
พากูวัน
ฝากอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เด้ซะ
บ่ได้พา
บ่ได้ฝากเนาะคิดว่าเพิ่น ก็โทรมาเล่นโทรมาหยังหาแม่อยู่บ่
ค่ะโทรมาอยู่
เออเพิ่นชื่อหยังอะนะที่ว่าอยู่ไทยน่ะ
มัน
สาวมั่น
ชาวมันชาวมัน
เออสาวมั่นเนาะ โดย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ ในกรุงเทพบ่
บ่ฮู้นะ
บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวหยังเลยบ่
ไปเรื่อยๆคือบุขาเว้านี่ละ
ไปเลย เพิ่นไปได้จักปีแล้วน่ะ
โอ้ หึงไม่ใจลูกเอ้ย
ถึงแล้วเนาะ เอ้าเอ้ยเจ้าก็ยับเข้ามาบ่ต้องไปไสเลยนี่
โอ้ย
หากเพิ่น <coughs> เพิ่นป่วยอะป่วยเพราะเป็นอัมพาตบ่พ่
โดย
อย่างบ่ได้เลยแม่นบ่
โดย คานไปแล้วปวดต้องทายกับผู้เล็บปองคานไป
ก็ได้ลากแข้งลากขาเพิ่นไปนี่แหละ
เบิ่งแน่หน้าตาน่ะดำมาแล้วล่ะหัวปากกระเทียมไปเด้
เออ
บัดมันโลบเด้ หงายหลังแล้วก็ลุกบ่ได้แล้วก็บ่เอิ้นลูกเอิ้นหลาน
อืมๆ เออ เป็นหยังแม่ลมพัดตาบ่แม่
ตอบได้แม่แม่
จัก มา
เป็นหยังลมพัดตาบ่
มาหักอัน
บ่หนาวบ่บ่ใส่เสื้อแขนยาวแหน่ บ่หนาวบ่
บ่
บ่หนาวเนาะ โดยๆๆๆแต่ก็เคยไปรักษาอยู่บ่แม่
หาอยู่ไส
เออยันว่าไปโรงหมอกโรงหมอน่ะ
ไป ไปเบิดมาเบิด
ไปหมดทุกบ่อนแล้วบ่
ไปตา
พอทุเลา
ของพอทุเลาซื่อ
พนม
แล้วก็เลยอั่น บัดนี้บ่ได้ไปเลยแม่นบ่
ไปเลยค่ะ
บ่ได้ขายบ่ได้ไปแล้วขาปากวิกนี่ได้ไปบ่ได้เด้เงินบ่มีหยังก็บ่มี
เออไข้โควิดมานี่นะ
โดย
เขาปิดบ้านปิดหยังเนาะเขาบ่ให้ออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไปรักษาในพ่อย่างได้อยู่บ่เพิ่นไปชุดก่อน
พอทุเลาพอสำ
ย่าง
ชูไป
นี้ ชูไป
เออพอสู้ไปได้เนาะ
สองคนข้างนั้นข้างนี้
เออแต่ว่าพอย่างได้เนาะ
บ่ยากนะ
พอได้กินอยู่เขาผากมาให้
ไปรักษาหลายที่หลายบ่อนแล้วบ่
โอ้ไปจนทั่วเบิด
ไปแต่ถัดพนม
โอ้ยไปจนหอบ
ฝั่งไทยก็เคยไปรักษาแล้ว
บ่นะไปเทื่อเดียวตั้งแต่ยังหันแฮงแน่พุ่น
เออ
เดี๋ยวนี้ไผสิเอาไปได้ตกเฮือนตกหอ
<laughs> แม่นๆๆๆๆ
ไปแต่ในลาวนี่แหล้ว
เออ
ไปแต่ในสวรรค์สวอกฮอนมานี่
ไปสวรรค์นี่เทื่อเดียวอันนี้แหละ เทื่อเดียวไปเจาะตานี่แหละ
ไป เจาะตา เสียเท่าใดหั้นแม่เฒ่า
จัก ลืมละ
ลืม
ก็บ่ได้เสียหลายดอก
เออ
ตอนน่ะก็ได้ทำไปครอบครัวนี่
เออ ก็แม่เฒ่าเพิ่นก็เสียงเพิ่นก็บ่ค่อยดังปานใดเนาะก็สิให้พ่อหรือว่าให้อั่นลูกสาวเพิ่นตอบแทนเป็นบางคำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แม่เฒ่าก็เพิ่นก็สิปากบ่ค่อยดังปานใดเนาะแต่ว่าแนมเห็นข้อยอยู่บ่แม่
เห็น
เห็นเนาะบ่ได้ตาบ่ได้มัวเนาะ
มัวอยู่
มัวอยู่เนาะบัดกินข้าวกินน้ำได้กินข้าวกับหยังซั้นแม่
กินนี่นะกินกับลูกไม้
กินกับหน่อไม้
กับเจียวปลา
<laughs> เจ็บบ่ <laughs> ไผไปหาเจ้าบ่เอ่ย
เอ้ยน้องให้ปลาก็ได้
เอ อ
ลูกหลานให้
ลูกหลานให้เนาะถ้าเพิ่นบ่ให้เด้ซะบ่ได้กินบ่ <laughs> เออ
ไอ้ก็บ่นั้นไปหาลูกไม้ลูกตอกให้กินบาดได้บาดบ่ได้ก็บ่ได้กินแหละ
แม่นๆๆๆก็บ่าวแอก็ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเห็นเพิ่นเห็นแม่เฒ่าเพิ่นก็อยากให้แม่ตู้เพิ่นหายจากโรคที่เพิ่นป่วยนี่ก็บ่าวแอก็ขอให้แม่เฒ่าเพิ่นหายเจ็บหายไข้เนาะหายพยาธิโรคาเด้อถ้าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นก็ถ้าอยากช่วยแม่เฒ่าเพิ่นก็ติดต่อมาหาบ่าวแอก็ได้เด้อเพิ่นก็ยังตอนนี้ยังขาดเงินคำไปหารักษาเนาะ
โดย
ถ้ามีเงินนี่ไปรักษาอยู่บ่แม่เฒ่า
ไปนะ
ไปเนาะจักย่างได้อยู่เนาะ <laughs>
บ่ได้สู้เอาเนี่ย
คือแต่ว่าอั่นข้อยจับข้อยหยังนะรู้เมื่อรู้สึกอยู่บ่รู้เมื่ออยู่เนาะแต่ว่ามันย่างบ่ได้เลยแม่นบ่โดย
อร่อย
มันลอยเลยบ่เอ้าเจ้าไปทางใดอีกแล้ว <laughs>
ไปทางใดแล้ว
เป็นหยังคืออายบ่เดี๋ยวนี้
เอาอาย
อายเฮ็ดหยังบัดทีนี้ก็เพิ่นก็นอนอยู่นี่เลยบ่พ่อ
โดย
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเรือนชานเพิ่นก็นะ
ชาติด้านแป้นเขาโชว์ทำนี่นะบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
อืม
ของผัวก็มีก็ตายแต่ผัวก็ตายแต่พวกนี้ยังน้อยผู้
อื
ที่อายก็ได้
ม แล้วเลาก็บ่มีผัวเลยบ่
บ่มีได
บ่มีเลยเนาะ
บ่มีไดเฮือนหลังนี่บ่มีไผไดมีแต่สามคนแม่ลูกเท่านั้น
เจ้าคือบ่เอาผัวซะ
บ่มีผู้เอา
<laughs> บ่แม่นเลือกบ่จั่งบ่เอา แต่ผู้นั้นนั่นไปแล้วก็บ่มาเลยแม่นบ่
หือ
แต่ก็
มาปีน่ะก็มา
โอ๊ยมาตั้งแต่สิได้
เออ
ว่าบ่มาเลยแหละมาตั้งแต่เหิงแล้วเนาะ
ไปแล้วหามาแต่เดียว
แต่ปักกิ๊กมันก็เท่าปีแล้ว2-3ปีแล้ว
แม่
เออ
นๆๆก็ยังดีเนาะเพิ่นยังติดต่อมาหาหยังเนาะ
ลูกก็จนว่า5-6ปีแล้วไปแต่ลูกยังน้อยๆพู้นห่า
เลาเป็นแม่ฮ้างบ่
ลูกมันน่ะ แม่ฮ้าง
เออ
ลูกก็จน5-6ปีแล้วหั้นลูกก็ดิบ่ได้มาจักเทื่อว่าสิว่าตั้งแต่
บัดนี้ลูกชายเอ๊ย
ลูกสาวมีอยู่ลูกสาวน่ะจักไปทางใดดื้อเต้นเดาะเต้นดองไปเลยแหละ
เอ อ อยู่นำกันครับ
อยู่นำกันนี่แหละอันนี้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงนี่
เออ
เว้าว่านั่นถูกเพิ่นพังรายละเอียดเลย ก็สิว่าปีนั้นเพียงปีไปได้ลูกจน5-6ปีแล้ว
เป็นหยังแม่เฒ่าไห้บ่หรือจั่งใด หือ
เสียตา
แสบตาบ่ อืม
มันได้แต่ มันมัว
มันมัวเนาะ
เล่นหง
มีแต่ นอนอยู่ในเรือนนี่เลยบ่บ่ได้ลงตารางมาหยังเนาะ
นอนอยู่เรือนนี่แหละมันหันก็คันอยากลงแล้วก็ชูลง
เออไผพาลงเพิ่นไอ้ลูกสาวเพิ่นนี้
ลูกสาวแล้วลางเทื่อ
แพ้อยู่บ่
ลางเทื่อก็ผู้ขายแล้ว
เออ
ไปหับเอาแล้วตกตายลงนี่เด้อว่าคันตายก็ตายลงก็ใครแน่ว่า
<laughs>
แค่อยู่โอโอยเอเอว่าทางนี้ก็ดี
เพิ่นอยากลงไปย่างไปเล่นเนาะ
มันธรรมดาเด้ทางนี้ก็ดี
ก็บ่าวแอก็จะเอาเงินให้แม่เพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เนาะแม่นบมือคืน
โดย เอาบ่เป็นหยังก็ได้แม่เอ้ย
เออ
โดย เอาละเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวแอผ่านมาก็สิแวะมาหาแม่คือเก่าเนาะ โดย ก็หลังจากเราสอบถามเบิ่ง เรื่องราวของเพิ่นก็เป็นตาสงสารแม่เพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มี สองคนเอ้ยสามทั้งหลานสาวแหน่เนาะ แล้วก็ลูกสาวเพิ่นผู้หนึ่งก็ไปอยู่ไทยก็บ่มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังติดต่อฝากเงินฝากคำมาอยู่เพิ่นว่า ก็ บ่าวแอก็ ขอให้ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น เมตตาแม่เฒ่าเพิ่นแหน่เด้อก็ขอให้ แม่เฒ่าเพิ่นให้มีเงินมีคำรักษาแหน่เนาะ บ่าวแอก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็บ่าวแอก็ ช่วยเพิ่น เอาเงินมาให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาล่ะพี่น้องเนาะบ่าวแอก็ มื้อนี้ก็สิขอตัวลาก่อนแล้วเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ขอกราบสบายดีหมดซุผู้ซุคนเนาะ